สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน Channel TCityzens ทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารประจำวันกันอีกเช่นเคยวันนี้ วันอังคารที่ 7 เดือนมิถุนายน พศ 2565 นะครับผมข่าวสารของเรือใบสีฟ้าในวันนี้ ไอ้ปืนใหญ่มีสะดุ้งแน่ๆนะครับเพราะล่าสุดมีการรายงานเข้ามาว่าแมนซิตี้ของเรายกระดับความสนใจในตัวบุกโยซาก้าปีกจากอาร์เซนอลนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับที่ให้สัมภาษณ์ล่าสุดถึงกระแสข่าวที่เชื่อมโยงระหว่างบาร์เซโลนากับแบโดซินวานะครับก็เจ้าตัวก็ตอบนักข่าวแบบ แอบอมยิ้มนิดๆนะครับเดี๋ยวไปฟังกันว่าเขาตอบว่าอะไรนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของซินเชนโกกับเวสต์แฮมรวมไปถึงอาเก้กับนิวคาสเซิลนะแล้วก็มีเรื่องของทางกาเบรียลเชซุสที่ทางฝั่งของฟาบริซิโอโรมาโนออกมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดด้วยนะครับกับทีมที่สนใจเขาและนี่คือข่าวสารทั้งหมดที่ผมจะนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับฟังกันในวันนี้แต่ก่อนอื่นก่อนจะไปฟังคลิปไปฟังข่าวกันนั้นอย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กันได้รวมไปถึงมาเป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัว TCityzens ครอบครัวเรือใบสีฟ้านะครับแล้วก็แฟนๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่างๆในช anel นี้อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนที่อยากจะนำสินค้ามาลงโปรโมทมาลงโฆษณาในช anel นี้ก็สามารถติดต่อมาที่ผมได้โดยตรงนะครับที่ contact ที่ทิ้งไว้ใต้ description ของทุกๆคลิปทุกๆไลฟ์เลยผมฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับไปเริ่มกันเลยนะฮะกับ ข่าวแรกประจำวันนี้ นะครับไปอัปเดตอาการของ น้องฟิลกันหน่อยนะน้องฟิลโฟเดนก็ล่าสุดติดโควิดแล้วก็ถอนทีมชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดินทางกลับบ้านที่อังกฤษแล้วนะครับล่าสุดทางแกเรธ เซาเกตก็ได้สัมภาษณ์อัปเดตถึง เรียกว่าอาการของทางฟิลโฟเดนหลังจากติดโควิด -19 ไป นะครับโดยทางแกเรธ เซาเกตนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนนี้เนี่ยทางฟิลโฟเดนนั้นกำลังถูกติดตามอาการอยู่นะครับตอนนี้เขาก็กลับไปรักษาตัวที่บ้านนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าทางเซาเกตเองก็บอกว่าเราเองก็ยังไม่รู้หรอกนะครับว่าเขาจะมีอาการหรือว่าปฏิกิริยาเช่นไรหลังจากหายจากโควิดแล้วนะครับอาจจะห่วงเรื่องของอาการลองโควิด นะครับอาการเหนื่อยล้านะครับเรียกว่าอาการที่พบได้หลังจากติดโควิดเนี่ยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับบางคนเป็นบางคนไม่เป็นอันนี้ก็ต้องรอดูว่าน้องฟิลของเราจะร่างกายแข็งแรงมากแค่ไหนกับการต่อสู้กับโควิด -19 นะครับก็ขอให้หายไวๆแล้วก็อาการหลังจากหายเนี่ย ไม่มากก็แล้วกันนะครับไม่ส่งผลกระทบต่อการ เล่นฟุตบอลนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับฟิลโฟเดนไปกันที่ข่าวต่อไปนะครับเกี่ยวกับทาง แบโดซินวานะครับโดย เชื่อมโยงกับผู้จัดการทีมของเราด้วย <laughs> เห็นหน้าเป๊ปนี้แล้วผม แล้วผมขำ <laughs> โอ้ยขออภัยนะฮะแต่เห็นหน้าแล้วขำจริงๆนะคือก็เรียกว่านักข่าวอะไปสัมภาษณ์เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับถึงกรณีความเชื่อมโยงนะแล้วก็กระแสข่าวที่บาร์เซโลนานั้นเรียกว่าตาม จะเรียกว่าตามจีบหรือเปล่านะครับเรียกว่าความเชื่อมโยงก็แล้วกันนะครับที่มีความเป็นไปได้ในการเชื่อมโยง ที่บาร์ซ่าจะคว้าตัวแบร์โดซินวาไปในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็ทางสื่อในสเปนเนี่ยนะครับไปสัมภาษณ์เป๊ปนะจะเห็นได้ว่ามีสื่ออย่าง RAC1 ด้วยนะครับแต่ว่ามันก็มีหลายสื่อในสเปนนะครับไปสัมภาษณ์เป๊ป เมื่อวานนะครับเมื่อบ่ายวันจันทร์ ก็เป๊ปก็ถูกถามแล้วว่าเอ้ยความเป็นไปได้นะครับที่บาร์ซ่าจะมาคว้าตัวแบร์โดซินวาในซัมเมอร์นี้มันเป็นอย่างไรบ้างนะเป๊ป ก็ตอบบอกว่า ผมว่า บาร์ซ่าคงจะต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากแล้วแหละนะครับถ้าหากจะคว้าแบร์โดซินวาในช่วงตลาดซัมเมอร์รอบนี้เนี่ย นะครับอารมณ์แบบว่าก็คงยากหน่อยนะ ก็คงจะยากหน่อยนะถ้าอยากจะได้อ่ะ นะฮะดูจากหน้าดิแบบ ขำอ่ะ จะเอาเหรอ <laughs> มีตังเปล่าอะไรประมาณนี้ <laughs> นะครับก็คืออย่างที่ทุกคนทราบกันนะฮะบาร์ซ่าก็ประสบกับภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีนะครับเรื่องการเงินก็มีปัญหาติดขัดรวมไปถึงจริงๆแล้วบาร์เซโลนาเองก็มีเป้าหมายอันดับหนึ่งที่ยังไม่ใช่แบร์โดซินวาด้วยนะพวกเขากำลังโฟกัสในการคว้าตัวเดินดีลเรื่องของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เข้ามาสู่ถิ่นคัมป์นูให้ได้เป็นเป้าหมายแรกอยู่นะครับก็ใช้เงินจำนวนหนึ่งและไหนจะยังมีตำแหน่งอื่นๆนะครับที่ยังต้องจัดการอีกรวมไปถึงเรื่องของแฟรงกี้เดยองที่ยังต้องจัดการว่าจะขายหรือไม่นะครับก็นั่นแหละอย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับว่าถ้าอยากจะได้แบร์โดซินวา บาซ่าเองก็ต้องหาเงินมาซื้อเพราะฉะนั้นอาจจะต้อง ขายแฟรงกี้ทิ้งนะครับหรือไม่ก็อาจจะ swap deal ไหมล่ะถ้าอย่างนั้นนะ แลกกันแต่ผมยังมองว่าในมุมแฟนบอลแมนซีนะฮะผมก็ยังมองว่า เลือกเก็บแบร์โดซินวาไว้ดีที่สุดนะครับแต่ถามถึงความเป็นไปได้มันมีความเป็นไปได้แหละนะครับแต่ว่ามูลค่าทางการตลาดเนี่ยแบร์โดซินวาก็ไม่ใช่ขี้หมูขี้หมานะครับก็แตะ100 ล้านยูโรเหมือนกันนะครับปัจจุบันจากเว็บไซต์ Transfer Market นะครับแล้วก็สัญญาเหลือกับซิตี้ถึง3ปีดังนั้นค่อนข้างยากมากนะครับยากแบบยากมากๆแต่ถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมก็ยังมีอยู่แต่มันค่อนข้างยากมากๆเลยที่ แบร์โดจะย้ายออกจากซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ คือมีเปอร์เซ็นต์ย้ายออกเนี่ยผมว่าแค่ประมาณสัก 10% เผลอๆไม่ถึงด้วยซ้ำ นะครับประมาณนั้น นะครับนี่ก็เป็นข่าวอยู่กับเป๊ปแล้วก็แบร์โดซินวาถึงบาร์เซโลนา อีกหนึ่งคนนะครับโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะฮะก็มีข่าว ในวันนี้เช่นเดียวกัน นะครับก็มีอีกหนึ่งทีมที่ล่าสุด สนใจในตัวเขานะครับพร้อมที่จะดึงตัวไปร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นคือทางคุณคอนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนั่นเองหลังจากก่อนหน้านี้มีหนึ่งทีมในพรีเมียร์ลีกก็คือทางไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลที่แสดงความสนใจ ใน แบ็กซ้ายรายนี้ของทีมเรือใบสีฟ้านะครับก็เขาบอกว่า ทางเวสต์แฮมยูไนเต็ด นะครับเป็นการรายงานมาจาก Daily Mail นะบอกว่า ตอนนี้เนี่ย ทีมที่สนใจซินเชนโก้เนี่ยมีอาร์เซนอลเวสต์แฮมนะครับสองทีมนี้มีแผนที่จะเสริมทัพในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับเพื่อให้เพียงพอต่อการลงเล่นในทุกรายการในซีซั่นหน้านะครับทั้งสองทีมก็จะลงเล่น4รายการเลยนะครับในซีซั่นหน้าก็เรียกว่าเล่นฟุตบอลยุโรปของตัวเองด้วยอย่างอาร์เซนอลเนี่ยก็เล่นยูโรปาลีกนะครับโดยอาร์เซนอลตอนนี้นะก็มีตำแหน่งกองกลาง ในทีมของเขาก็มีโทมัสปาเต้นะครับมีกรานิตชาก้าที่ยืนเป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับในแดนกลางแต่ว่าทีมต้องการมิติในเรื่องของมิดฟิลด์ตัวใหม่มากขึ้นดังนั้นก็พร้อมที่จะเข้ามาแย่งชิงโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกจาก แมนซิตี้ไปใช้งานด้วยนะครับรวมไปถึงก็ยังมีโมฮัมเหม็ดเอลนินี่แล้วก็อัลเบิร์ตแซมบี้โลกองกานะครับเป็น spare ด้วยแล้วกันแต่ว่าคือ ทางอาร์เซนอลเองเนี่ยก็หวังว่าจะใช้ซินเชนโกในหลากหลายมิติเหมือนกันนะครับรวมไปถึงเวสต์แฮมด้วยนะครับเวสต์แฮมเองก็มองหาโควต้ามิดฟิลด์เหมือนกันที่จะเอามาแทนมาร์คโนเบิลที่ retire ตัวเองไปนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับสองทีมนี้ทั้งเวสต์แฮมและอาร์เซนอลมองหานักเตะที่เรียกว่า มีความยืดหยุ่นใน position การเล่น นะครับเล่นได้หลายตำแหน่งอย่างซินเชนโก้เงี้ยเล่นมิดฟิลด์ได้นะครับในยูเครนในประเทศเขาทีมชาติเขาเขาก็เล่นเป็นมิดฟิลด์นะฮะแล้วก็ในซิตี้เล่นเป็นแบ็กซ้ายนะครับคือมันมีความหลากหลายในมิติการเล่นนะครับเล่นได้ทั้งแบ็กเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับเพราะฉะนั้น ใครได้ไปก็สารพัดประโยชน์แต่ว่า ต้องบอกไว้ก่อนว่าซิตี้เองก็ไม่ได้อยากเสียซินเชนโก้นะครับใครจะมาซื้อบอกเลยว่าค่าตัวก็ ประมาณหนึ่งสูงประมาณหนึ่งเหมือนกันนะครับคือถามว่าซิตี้ปล่อยได้ไหมก็ปล่อยได้ นะครับแต่ว่าค่าตัวก็ต้องสมน้ำสมเนื้อเหมือนกันอันนี้ก็ต้องรอติดตามมันต่อไปนะครับว่าจะมีทีมไหนผลักดันดีลอย่างจริงจังแล้วก็ยื่นเงินมูลค่าที่ซิตี้พอใจนะครับเข้ามาในรายของซินเชนโก้ นะครับ อีกหนึ่งคนนะฮะที่มีข่าวในวันนี้ก็คือทางนาธานอาเก้นะครับก็มาจากทาง เทเลกราฟนะครับรายงานมาจากทางลุคเอ็ดเวิร์ดนะครับเขารายงานบอกว่านิวคาสเซิลตอนนี้ชะลอการล่าตัวนาธานอาเก้ไปนะครับหลังจากที่เรือใบสีฟ้านั้นปักป้ายขายด้วยราคาสูงถึง50ล้านปอนด์นะครับสื่อเนี่ยกล่าวว่าเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของนักเตะอยู่แล้วนะครับเพราะเคยทำงานร่วมกันมาที่บอร์นมัธถึง4ฤดูกาลก่อนจะย้ายมาซิตี้นะครับมูลค่า40ล้านปอนด์ นะฮะในปี 2020 แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะครับตอนแรกเหมือนข่าวเมื่อวานรายงานว่าเหมือนนิวคาสเซิลจะไม่มีปัญหาในการจ่ายค่าตัว ราวๆนี้นะครับแต่ว่า ทางเทเลกราฟเนี่ยก็มารายงานบอกว่าทางสาลิกาดงเนี่ยทัพสาลิกาดงตอนนี้ เรียกว่าอยากที่จะให้แมนซิตี้นั้นพิจารณาลดค่าตัวของนาธานอาเก้ลงหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนซิตี้เนี่ยอยากจะได้สัก50ล้านปอนด์นะครับแต่ว่านิวคาสเซิลบอกว่า ไม่อยากจ่ายราคานี้นะครับนิวคาสเซิลบอกว่าถ้าหาก แมนซิตี้จะยืนกรานที่จะขาย 50 ล้านปอนด์เนี่ยนะครับพวกเขาเองก็คงจะตัดสินใจยากในการคว้าตัวอาเก้ไปร่วมทัพในซัมเมอร์นี้แม้เอ็ดดี้ฮาวจะชอบก็ตาม นะครับรายงานเนี่ยยังระบุด้วยว่านิวคาสเซิลเองมีเป้าหมายในการเสริมเซนเตอร์แบ็กแค่คนเดียวนะครับในซัมเมอร์นี้แต่ว่ามีตัวเลือก 2 คนนั่นก็คือทางนาธานอาเก้ของเราแล้วก็สเวนบอตแมนของทางลิวในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับคือไม่ได้คิดจะเสริม 2 คนนี้พร้อมกันในตลาดนี้นะเสริมแค่คนเดียวเท่านั้นแล้วก็สื่อบอกว่าท้ายสุดเนี่ยขึ้นอยู่ที่ว่า 2 คนนี้เนี่ย ทีมต้นสังกัดของ 2 คนนี้ของทั้งบอตแมนแล้วก็อาเก้เนี่ยซิตี้กับลิวเนี่ยใครจะรับข้อเสนอของนิวคาสเซิลก่อนนะครับคือพิจารณาได้ก่อนโอเคกับเงินที่นิวคาสเซิลพร้อมจะจ่ายก่อนอันนั้นก็น่าจะเป็นเป้าหมายที่น่าจะคว้าตัวไปได้นะก็ต้องรอติดตามกันเหมือนกันแต่ว่า นะฮะพอมีข่าวออกมาแบบนี้นะครับนาธานอาเก้เองเนี่ยก็ได้ออกมาพูดในมุมมองของตัวเองด้วยนะครับอาเก้เนี่ยได้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับในแคมป์ทีมชาติกับสื่อในฮอลแลนด์อย่าง NOS News นะครับหรือว่า NOS News นั่นเองนะครับในแคมป์ทีมชาติเลยนะครับเขาบอกว่าเขา happy นะยันเลย happy ดีกับทีมเรือใบสีฟ้าของเราแล้วก็มุ่งมั่นทุ่มเทจะทุ่มเทที่สุดเลยในฤดูกาลหน้าอย่างเต็มที่เพื่อให้มีส่วนร่วมกับทีมมากที่สุด อาเก้บอกว่าฤดูกาลนี้เนี่ยที่เพิ่งผ่านไปที่เพิ่งผ่านพ้นมาผมได้ลงเล่นมากขึ้นแล้วก็ได้โชว์ศักยภาพของตัวเองออกมา 100% ได้เห็นการพัฒนาของตัวเองที่ดีขึ้นรวมไปถึงวิธีการเล่นผมรู้สึกดีมากๆเลยผมเนี่ยอยากจะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ด้วยความตั้งใจเหมือนเดิมแล้วก็ผมจะทำทุกอย่างที่ทำได้ให้กับทีมเพื่อให้ได้เล่นกับแมนซิตี้มากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับก็ เหมือนจะ ข่าวเนี่ยโอเคแหละมันก็ ยังมีความเป็นไปได้อะที่เขาจะย้ายออกนะครับถึงแม้ว่าเขาจะให้สัมภาษณ์ในเชิงนี้ก็ตามว่าโอเคเขาอยากจะเล่นกับซิตี้แต่ถามว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมมันก็มีอยู่นะครับเพราะว่าอยู่ซิตี้เขาก็ไม่ได้เป็นตัวหลักจริงไหมถ้าหากว่าได้ไปนิวคาสเซิลเขาอาจจะเป็นตัวหลักได้ลงเล่นสม่ำเสมอมีผลกับการติดทีมชาติมันยังเป็นไปได้อยู่แต่ ในมุมมองของนักเตะผมเชื่อว่าเขา happy นะเขาอาจจะ happy ในมุมของเขาว่าโอเคเขาอยู่ซิตี้ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นสำรองเบอร์ 4 ของทีมรองรูเบนดิอาสสโตน แล้วก็ลาป็อกอย่างเงี้ยนะครับแต่เขาก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยไม่เป็นไรผม happy ผมอยากทำเต็มที่เพื่อทีมอยากลงเล่นอยากพิสูจน์ตัวเองกับซิตี้ต่อ นะครับอยากเล่นในระดับ สูงต่ออยากเล่น UCL ต่ออย่างนี้อันนี้ก็ถ้านักเตะชัดเจนผมว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับการที่จะเก็บเขาไว้นะเนื่องจากมันก็จะเป็น squad depth ในเชิงลึกของทางแมนซิตี้ของเราในการสู้ศึกฤดูกาลหน้าเช่นกันเพราะเราก็โอ้โหเล่นทุกรายการนะครับในประเทศนี้เล่นหมดนะครับแล้วก็ยังมียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก นะครับก็รอติดตามต่อไปสถานการณ์ของนาธานอาเก้แต่ผมเชื่อว่าถ้านักเตะพูดมาอย่างนี้น่าจะมีเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นที่เขาจะอยู่กับแมนซิตี้ต่อไปนะครับในฤดูกาลหน้า มาถึงข่าวที่พาดหัวหลักนะฮะบูกิโยซาก้านะครับเจ้าหนูคนนี้ของทางไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย นะครับก็สื่อที่รายงานเนี่ยมาจากทาง Daily Mail นะครับโดยนักข่าวชื่อว่าอาเดรียนคาจุมบ้านะครับ ก็รายงาน บอกว่าตำแหน่งหนึ่งเลยที่ซิตี้นั้นอาจให้ความสนใจในอนาคตอันใกล้นั่นคือตำแหน่งปีกนะครับโดยตอนนี้แข้งทีมชุดใหญ่ของซิตี้ จำนวนหนึ่งเลยนะครับใกล้จะหมดสัญญากับแมนซิตี้แล้วนะครับแล้วก็หลายคนเชื่อมโยงกับการย้ายออกจากเอติฮัดสเตเดียมในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่จะถึงนี้ รายงานของทางอาเดรียนคาจุมบ้านะครับบอกว่าตอนนี้มีนักเตะหนึ่งคนที่อยู่ในความสนใจของซิตี้นะก็ทีมงานสตาฟโค้ชของพวกเขานั่นคือทางบุกโยซาก้าปีกแนวรุกทีมชาติอังกฤษแล้วก็ของอาร์เซนอลด้วย ซึ่งยังคงมีสัญญาที่ไม่แน่นอนอยู่ที่ถิ่นเอมิเรตสเตเดียมนะครับ ตอนนี้เนี่ยทางบุกโยซาก้าวัย 20 ปี นะฮะเหลือสัญญากับทางอาร์เซนอล 2 ปี นะครับในสัญญาปัจจุบัน แล้วก็ ทางบอร์ดบริหารของซิตี้ทีมงานของซิตี้นั้นติดตามพัฒนาการของนักเตะมาอย่างยาวนานแล้วก็ใกล้ชิดด้วยในขณะที่ตอนนี้ผู้เล่นนะครับเรียกว่าเข้าสู่ช่วง เกือบจะหมดสัญญานะครับเรียกว่าสัญญาใกล้จะหมดและเหลือ2ปีแล้วก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าด้วยนั่นเองทำให้มันมีข่าวนี้เด้งขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการอ้างอิงเพิ่มเติมด้วยว่ามันมีชื่ออีกหนึ่งสโมสรที่สนใจในตัวเขานั่นคือทางลิเวอร์พูลเหมือนกันร่วมกับแมนซิตี้เนี่ยก็หมายตาบูกาโยซาก้านะครับเพื่อเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพเสริมทีมในอนาคตในขณะที่รายงานยังระบุเพิ่มเติมด้วยว่าการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ของแข้งอาร์เซนอลรายนี้น่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับน่าจะเป็นไปได้ยากมากๆนะครับเพราะว่าค่าตัวก็คงจะสูงแน่ๆนะครับแล้วก็เหลือสัญญาไม่ใช่1ปีเหลือ2ปีก็ยังมีการโก่งค่าตัวได้ไหนจะเป็นค่านักเตะทีมชาติอังกฤษมีโควต้าโฮมกรนอีกต่างหาก นะครับแล้วก็เป็นนักเตะอายุน้อยใช้งานได้ยาวค่าตัวสูงแน่ๆนะครับแล้วก็ แต่ในข่าวนี้เนี่ยนะเขาได้เน้นย้ำนะเน้นมาที่ฝั่งแมนซิตี้เป็นหลักมากกว่าบอกว่าซิตี้เนี่ยได้ยกระดับนะครับความสนใจในนักเตะรายนี้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับเรียกว่าตอนแรกก็สนใจอยู่แล้วแต่ว่าพอสัญญาใกล้จะหมดสัญญาไม่คืบ ลุกหนักเลยนะฮะยกระดับความสนใจขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับซึ่ง ทางสื่อ Daily Mail นะครับรายงานบอกว่าการที่ซิตี้มอง บูกาโยซาก้าเนี่ยคือมองเพื่อมาเป็นเป้าหมายตัวแทนของทางริยาดมาเรสนะครับ ซึ่งก็เหลือสัญญาแค่1ปีกับทีมเช่นเดียวกันแม้ว่าหลายๆกระแสจะบอกว่ามาเรสก็น่าจะต่อสัญญาทีมออกไปนั่นแหละแต่ว่าอนาคตมันก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนจริงไหมนะครับดังนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกที่ซิตี้จะมีข่าวเชื่อมโยงนะครับกับผู้เล่นแนวรุกในตำแหน่งปีกนะครับปีกขวาแบบเท้าซ้ายแบบนี้ เพราะว่าซัมเมอร์นี้เนี่ยเราก็มีสิทธิ์เสียปีกถึง2คนนะถ้ามองเชซุสเป็นปีกก็จะเสีย2คนได้นะครับเชซุสเสียแน่ๆผมว่าอีกคนนึงที่มีข่าวก็คือราฮีมสเตอร์ลิงนะครับที่ก็เล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาก็คือถ้าเสีย2คนนี้เราจะเสียปีกถึง2คนแม้ว่าเราจะต่อสัญญาริยัดมาเรสได้ก็ตามนะครับแต่ว่ามาเรสอย่าลืมว่าเข้าเลข3แล้วนะอาจจะไม่ได้ต่อสัญญาระยะยาวกับทีมดังนั้นในอนาคตอันใกล้ นะซิตี้ อาจจะดึงบุกโยซาก้ามาจริงๆเพื่อทดแทนตำแหน่งปีกของทีมนะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับ อาร์เซนอลด้วยนะครับเพราะว่านักเตะเองเนี่ยเหมือนแสดงความต้องการที่จะเล่นฟุตบอล ยุโรปในระดับสูงอย่างถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับมันเลยทำให้มีกระแสว่าโอเคมันอาจจะย้ายมาซิตี้ก็ได้แต่ว่าถ้าหากฤดูกาลหน้าอาร์เซนอลไปติด top 4ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แล้วเหลือสัญญา1ปีกับบุกโยซาก้าก็ไม่แน่ที่บุกโยซาก้าจะต่อสัญญากับทีมออกไปเพราะว่าเขาเองก็เกิดมาจากอาร์เซนอลมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากนะครับที่นักเตะจะเลือกต่อสัญญากับอาร์เซนอลถ้าหาก ทีมของเขาเนี่ยได้ไปเล่น UCL ในฤดูกาลหน้านะครับถ้าหากติด top 4แต่ถามว่าถ้าอาร์เซนอลได้ไป UCL แล้วซิตี้ยังจะพอมีลุ้นในการดึงตัวเขาไหมผมก็ยังมองว่ามันก็ยังพอมีมุมที่จะมองได้เหมือนกัน นะครับเพราะว่า นั่นแหละถ้าหากมันอยู่ที่สถานการณ์ปีกของเราด้วยนะครับว่าซัมเมอร์นี้เราเสียใครบ้างแล้วเราต่อสัญญากับใครได้บ้าง นะครับก็รอติดตามมันต่อไปในเรื่องของทางบุกโยซาก้านะครับก็เน้นแล้วกันว่าซิตี้นั้นก็ยกระดับความสนใจในตัวเขาปิดท้ายกันที่เรื่องของเมื่อกี้อาร์เซนอลนะฮะนี่ก็เหมือน จะไปปืนใหญ่เหมือนกันนะครับสำหรับกาเบรียลเชซุสมีข่าวต่อเนื่องนะครับล่าสุดเป็นทางฟาบริซิโอโรมาโนได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์ของเขา เกี่ยวกับ2สโมสรที่เชื่อมโยงก็คือทางอาร์เซนอลกับทางท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ2สโมสรจากกรุงลอนดอน ก็ในการ ให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดของฟาบริซิโอโรมาโนนะครับเขาบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยเป็นตัวเต็งนะในการคว้า กาเบรียลเชซุสของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานแล้วนะแล้วก็แม้ว่าจะมีการพูดคุยกันในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมากับทาง เอเย่นของเชซุสกับ ท็อตแนมก็ตามแต่ว่าอาร์เซนอลก็ยังเป็นเต็งหนึ่งอยู่โรมาโน่เนี่ยได้อธิบายเกี่ยวกับสถานการณ์โดยรวมนะครับบอกว่าในขณะนี้เนี่ยไม่มีการเสนอราคาให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจากท็อตแนมอย่างเป็นทางการแต่มีการที่เอเย่นของ ทางนักเตะอย่างกาเบรียลเชซุสเนี่ยได้ไปคุยกับบอร์ดบริหารของท็อตแนมจริงๆนะครับ โรมาโน่บอกว่าขอบอกไว้ก่อนเลยว่าอาร์เซนอลเนี่ยเป็นผู้นำในการคว้าตัวของเชซุสเนี่ยมานานแล้วสืบเนื่องมาจากบราซิล connection นะครับก็ฝั่งเชซุสก็เป็นบราซิลนะครับตัวแทนก็น่าจะเป็นบราซิลเหมือนกันในเรื่องของเอเย่นนะครับแล้วก็ทางผอ.กีฬาของอาร์เซนอลเนี่ย ทางเอดูกาสปาเนี่ยก็เป็นบราซิลเหมือนกันก็เลย เรียกว่าเป็นสายสัมพันธ์นะครับคุยกันง่ายนะครับคนบราซิลเหมือนกันนั่นเอง นะซึ่งก็เขาติดตามฟอร์มของเชซุสมานานแล้วทำงานอยู่กับดิวเชซุสมานานแล้ว ซึ่งอาร์เซนอลนั้นสนใจกาเบรียลเชซุสจริงๆนะครับ ก็น่าจะ เป็นตัวเต็งตามที่โรมาโน่และสื่อต่างรายงานนั่นแหละ โรมาโน่บอกว่าสำหรับท็อตแนมแล้วพวกเขากำลังคุยกับเอเย่นของนักเตะอยู่ดังนั้นสำหรับกาเบรียลเชซุสมันจึงพอจะมีความเป็นไปได้บ้างในการย้ายไปท็อตแนมแต่ว่าสำหรับผู้เล่นแล้วเนี่ยนะครับ แผนการที่จะให้เขาเป็นตัวหลักของทีมเนี่ยนะครับนั่นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยในการตัดสินใจของนักเตะที่จะย้ายไปสโมสรไหนในซัมเมอร์นี้นะครับเขาเนี่ยต้องการลงเล่นเขาต้องการเป็นผู้เล่นหลักของสโมสรต่อไปที่เขาจะย้ายไปร่วมทีมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเขามีช่วงเวลาที่ดี นะครับแต่ตอนนี้เขาคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องจากทีมนี้ไปเพราะว่าเขาต้องการเป็นผู้เล่นทีมหลักเป็นผู้เล่นคนสำคัญของสโมสรต่อไปที่เขาจะย้ายไปนั่นเองนะก็อารมณ์เหมือนว่าโอเคอยู่ซิตี้ก็มีความสุขดีแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนสำคัญในแผนการทำทีมของเป๊ปแล้วก็เลยเลือกที่อยากจะย้ายออกไป นะครับไปเป็นตัวหลักของทีมเนี่ยที่มีข่าวเนี่ยนะครับทีมใดที่อยากได้เขาไปเนี่ยต้องการันตีที่ให้เขาเป็นตัวหลักของทีม นะเพราะเจ้าตัวก็อยากจะลงเล่นสม่ำเสมอ นะแล้วก็ เรียกว่าอยากจะติดทีมชาติบราซิลไปเล่นฟุตบอลโลก นะครับรอบสุดท้ายที่กาตาร์นะช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาปลายปีนี้ด้วยนะครับก็โปรแกรมล่าสุดของทีมชาติบราซิลที่เชซุสติดไปด้วยเนี่ยก็เป็นการเล่น friendly match เจอกับญี่ปุ่น นะแล้วก็ชนะญี่ปุ่นไป 1-0 นะโดยกาเบรียลเชซุสก็ลงไปเล่น ท้ายเกมเหมือนเดิม นะฮะก็เรียกว่าสถานการณ์ก็ดีขึ้นแหละในเรื่องของทีมชาติเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาหลุดทีมชาติมารอบหนึ่งแล้วเขาเพิ่งติด โดนเรียกกลับมาติดนะครับในการเล่น friendly match รอบนี้นะเล่นกับเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นนั่นเอง นะครับก็สำหรับข่าวในวันนี้ก็อาจจะไม่เยอะนะครับมีประมาณนี้เท่านั้น นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมมาจนจบเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ในการรายงานข่าวใน Channel TCityzens ของผมหมดเวลาลงแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย